สวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตอากาศกันในยามเช้าตรู่ของวันเริ่มต้นเดือนใหม่นะฮะเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายนกันครับ วันนี้ต้องบอกว่าสนามรบทางอากาศมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานอีกนะครับพี่น้อง นอกจากตัวละครเก่าคือหย่อมความกดอากาศต่ำที่แม้ว่าจะเคลื่อนตัวลงทะเลอันดามันไป แต่ก็ยังคงส่งอิทธิพลอยู่เหมือนเดิม และก็ที่เพิ่มเติมก็คือวันนี้มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาแจมอีกหนึ่งตัวนะครับ ส่งผลให้แนวสอบ ของกระแสลมหรือร่องมรสุมมีกำลังในการขยายการยกตัวของฝนมากขึ้นกว่าเดิมครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปดูกันเลยครับพี่น้อง เริ่มต้นกันที่ระบบความกดอากาศที่ระดับผิวพื้นกันก่อนนะฮะ โดยบริเวณความกดอากาศสูงด้านบนนะฮะหรือมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่นดินใหญ่วันนี้แผ่ขยายอิทธิพลลงมาลึกกว่าเมื่อวาน เราจะเห็นแนวเส้นความกดอากาศเท่ากันหรือไอโซบาร์ที่ระดับ 1016 ถึง 1018 นะฮะ ขยับเข้ามาใกล้ๆเวียดนามตอนบนและลาวมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องแนวริมของความกดอากาศสูงส่วนใหญ่นี้ยังคงมีทิศทางไหลเบี่ยงไปทางทะเลจีนใต้เป็นส่วนใหญ่ครับ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ระบบความกดอากาศสูงนั้นแผ่ลงมาลึกกว่าเดิมก็เป็นเพราะว่า มีตัวดูดตัวดึงนั่นเองครับพี่น้องหรือแรงจูงใจให้กดสูงนี่วิ่งเข้าหานั่นก็คือด้านล่างมีหย่อมความกดอากาศต่ำถึง2ตัวนะฮะหมุนเวียนอยู่นั่นเองตามกฎทองหรือทฤษฎีเย็นแทนที่ร้อน และในวันนี้นะครับพี่น้องเราจะเห็นทิศทางของ ลมมรสุมใกล้ผิวพื้นค่อนข้างจะอลหม่านเลยทีเดียวนะฮะพี่น้องมองตามวงกลมสีขาวเลยนะครับ ลูกศรสีแดงแล้วมันบางคนก็บอกมันบังตานะฮะเรามาดูกันลมเพียวๆเนี่ยแหละครับ กระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือเห็นไหมครับที่มาจากความกดอากาศสูงยังคงพัดปกคลุมอยู่แต่กำลังของมันถูกเบี่ยงไปนะฮะโดยลิ่มที่แผ่ลงทะเลทำให้ลมที่พัดเข้าสู่ประเทศไทยตอนบนส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นลมตะวันออกด้วยกำลังปานกลาง ซึ่งจะหอบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาได้มากกว่าเดิมนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะด้านข้างและก็ด้านล่างเราจะเห็นศูนย์กลางการหมุนแบบทวนเข็มนาฬิกาเป็นไซโคนิกชัดเจนทั้งสองฝั่งทะเลเลยเห็นไหมครับพี่น้อง ถัดจากหย่อม L ตัวทั้งจากหย่อม L ตัวเดิมเนี่ยครับ ทางด้านซ้ายมือก็คืออ่าวมัตตบันและก็จากหย่อม L ลูกใหม่นะฮะหย่อมโลลูกใหม่ในทะเลจีนใต้และก็ผล จากการดึงดูดบริหารจัดการของหย่อมทั้งสองลูกสองฝั่งนี้ฮะก็ทำให้เกิดเป็นแนวลมสอบหรือแนวลมที่พัดมาเบียดกันอย่างชัดเจนของกระแสลมสองสายที่เราเรียกว่าร่องมรสุมนั่นเองพี่น้องพาดผ่านบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนครับ โดยที่เราถัดไปนะเราก็เงยหน้าขึ้นไปดูผู้บัญชาการบ้างนะครับผู้บัญชาการที่บรรยากาศชั้นกลางนั่นก็คือสภาพของลมข้างบนนะฮะ ในวันนี้ต้องบอกว่าเล่นตามเกมนะครับผู้บัญชาการนะครับ หรือสอดคล้องกับลมล่างอย่างสมบูรณ์นะครับเราจะเห็นการหมุนวนแบบทวนเข็มนาฬิกาทั้ง2จุดเช่นกันคือบริเวณอ่าวมัตตบันและบริเวณทะเลจีนใต้ นี่ก็แสดงให้เห็นว่าระบบทั้งสองนี้ก็มีโครงสร้างนะฮะที่ในแนวตั้งที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับพี่น้องในวันนี้และก็ที่สำคัญที่สุดในบริเวณอ่าวไทยตอนบน และบริเวณใกล้เคียงเห็นไหมครับพี่น้องคือ3พื้นที่ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้กลางตะวันออกและใต้บนเราจะเห็นการปะทะกันอย่างชัดเจนของกระแสลมระดับบน2สาย นั่นก็คือลมฝ่ายตะวันตกเฉียงใต้ที่ถูกดึงขึ้นมานะฮะจากมหาสมุทรอินเดียและปะทะเข้ากับลมฝ่ายตะวันออกที่ถูกดึงมาจากฝั่งแปซิฟิกนะครับ ดังนั้นนะครับพี่น้องเมื่อเรานำจิ๊กซอว์ทั้งหมดที่ขยายความไปนะฮะทั้งความกดต่ำสองขั้วนะฮะลมล่างสอบกันลมบนกระแทกกันเนี่ยฮะมาขยำรวมกันบนโมเดลคาดการฝนตก 24 ชั่วโมงข้างหน้า เราก็จะสามารถไขปริศนาของแผนที่ฝนที่เห็นกันอยู่ได้ดังนี้ครับ พื้นที่ภาคเหนือนะครับวันนี้ภาคเหนือก็จะเจอกับสถานการณ์ศึกสองด้านนะครับพี่น้องภาคเหนือตอนบนจะโดนอิทธิพลของมวลอากาศเย็นนะฮะที่แผ่ลงมากดไว้ทำให้การยกตัวของฝนยังไม่ดีนักนะครับ ฝนจึงน่าจะน้อยกว่าทางด้านล่างนะฮะแม้โมเดลจะให้เยอะก็ตามนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับลมเย็นที่แผ่ลงมานะครับมันเป็นไงครับพี่น้องมันก็จะเบี่ยงเป็นลมตะวันออกที่ชื้นนะครับ เมื่อลมนี้ไหลมาเจอกับแขนหรือขอบด้านบนของแนวลมสอบที่ถูกดึงโดยหย่อม L นะฮะหย่อมโลในอ่าวมัตตบันมันจึงเกิดการประลองกำลังกันขึ้นนะครับ หรือที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์เย็นช้อนร้อนชื้นนะฮะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างอย่างตากสุโขทัยพิษณุโลกเพชรบูรณ์อย่างเงี้ยก็จะทำให้บริเวณนี้มีฝนตกชุกหนักกว่าตอนบนครับ พื้นที่ภาคอีสานครับในพื้นที่นี้ก็สถานการณ์คล้ายๆกับภาคเหนือนะครับอีสานตอนบนฝั่งตะวันออกนะครับก็จะโดนการประลองกำลังระหว่างลมเย็นที่กดไว้นะครับกับลมชื้นที่พัดเข้ามาจากตะวันออกนะฮะ ฝนก็จึงยังพอมีได้อยู่แต่จุดที่ฝนจะดีกว่านะครับของทั้งภาคเลยก็คือภาคอีสานตอนล่างนะครับอย่างชัยภูมิและนครราชสีมา เพราะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในอิทธิพลของร่องมรสุมที่ถูกปลุกพลังขึ้นมาโดยตรงนั่นเองครับ ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับพี่น้องสองพื้นที่นี้เป็นไงครับ นี่คือพื้นที่สมรภูมิหลักหรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Ground Zero ของวันนี้นะครับพี่น้องฝนถึงได้แน่นขนาดจากภาพที่เห็นอยู่ขนาดนี้ เพราะเป็นพื้นที่ที่โดน combo set เต็มๆนะฮะมีอะไรบ้างครับ combo set อันดับแรกเลยก็คือแนวพาดผ่านโดยตรงของร่องมรสุมนะฮะสองก็คือร่องนี้ถูกปลุกพลังด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำลูกใหม่ในทะเลจีนใต้นะฮะที่สูบฉีดความชื้นเข้ามาเติมนะฮะ สามก็คือยังคงโดนแขนของหย่อมตัวเดิมนะฮะที่อ่าวมัตตบันนะฮะที่ดึงลมตะวันตกเฉียงใต้เข้ามาสมทบอีก เมื่อลม 2-3 ทิศนี้มาอัดรวมกันตรงนี้นะครับพี่น้องแถมลมบนก็ยังเปิดทางให้ยกตัวฝนจึงชุกและครอบคลุมพื้นที่มากที่สุดนะครับสำหรับพื้นที่ภาคกลางนะฮะรองลงไปก็คือ ภาคตะวันออก สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับในวันนี้พื้นที่ของภาคใต้จะถูกแบ่งโซนออกอย่างชัดเจนนะครับพี่น้องภาคใต้ตอนบนนะฮะเพชรบุรีประจวบชุมพรและนองยังคงอยู่ในเขตอิทธิพลของ ร่องมรสุมที่ถูกปลุกพลังขึ้นมาเช่นกันนะฮะฝนจึงยังคงชุกต่อเนื่องนะครับในวันนี้แต่พื้นที่ภาคใต้ตอนกลางลงไปถึงตอนล่างสุดตั้งแต่สุราษฎร์ภูเก็ตลงไป เราจะเห็นเป็นไงครับพี่น้องฝนเบาบางลงมากนะฮะลงไปมากนั่นเขาเป็นเพราะว่าพื้นที่นี้หลุดจากแนวร่องมรสุมแล้วและลมส่วนใหญ่ที่พัดผ่านอย่างตะวันตกเฉียงใต้กลายเป็นลมที่พัดค่อนข้างขนานนะครับขนานไปกับชายฝั่งไม่ได้พดยกเท่าไหร่นะครับไม่ได้ตั้งฉาก ปะทะความรุนแรงไม่ได้ตั้งฉากปะทะรุนแรงเหมือนวันก่อนๆเห็นไหมครับพี่น้อง ก็จะทำให้ฝนในการยกตัวประสิทธิภาพต่ำลงไปนะฮะก็ปีฝนได้เป็นหย่อมๆโดยทั่วไป โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตก 24 ชั่วโมงข้างหน้าใน 7 โมงเช้าวันนี้นะครับวันที่ 1 พฤศจิกายนไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางลำพูนเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่นะครับตกได้บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่น มหาสารคาม101นะครับ ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี พื้นที่ภาคกลางนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐม สมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราด ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนอง10%ถึง60ของพื้นที่10ก็อยู่ด้านล่างนะครับ60ก็อยู่ด้านบนตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ต สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสสป.ลาวฮะประเทศเพื่อนบ้านก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10% ถึง 40% ของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาไซยบุรีสาละวันเซกองอัตตปือและจำปาสัก สำหรับคลื่นลมในทะเลนะครับพี่น้องวันนี้ คลื่นลมทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรนะครับในขณะที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรและตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรอย่างไรก็ดีนะครับพี่น้องชาวเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่า2เมตรนะครับโดยเฉพาะในฝั่งอันดามันตอนบนก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับสวัสดีครับ